<laughs> รับงานไหม ฮะ อะไรของเขา รับงานหรือเปล่า เอ๊ะ เจ้าจะฆ่าคนเหรอ ไปหาพ่อข้าเถอะ ลินจีเก๋อ ของพวกเราเน่ะตั้งราคาอย่างเปิดเผยนะ จะไม่หลอกลูกค้าหรอก ข้ามาเพื่อหาเจ้า เอ๊ะ ในที่สุด พระเจ้าก็ได้ยินคำอธิษฐานของข้าสักที ถึงได้มีภารกิจมาหาข้าเร็วๆนี้ เอ๊ะ แต่ว่า มาหาข้าเหรอ เจ้าอยากฆ่าคนด้วยเร็วเหรอ เจ้าไปหาศิษย์พี่ของข้า กู้เสี่ยวเต้าเถอะ ถอนหายใจ เขาคุ้มค่ามากกว่าข้า ทำงานดีอัตราการพลาดมือต่ำ อีกอย่างการสั่งข้าด้วยเร็ว ก็ต้องมีขั้นตอน เจ้าต้องไปหาพ่อของข้าซะก่อน ผู้นำจะเซ็นสัญญาและรับค่ามัดจำ เจ้าเซ็นสัญญากับข้า ข้าจะจ่ายเงินให้เจ้า ฆาตกรอย่างเรารับภารกิจส่วนตัวไม่ได้ แต่ภารกิจของข้ามีแค่เจ้าเท่านั้นที่ทำสำเร็จได้นะ ศัตรูคือใคร บอกข้ามา <laughs> ผู้นำของพันธมิตร สิบูลิม ยู่จาน เฉิน ผู้นำของพันธมิตร สิบูลิม เซ อะ ตึม เอ้ย เอ๊ะ เจ้า เจ้าจะทำอะไรข้าเนี่ย ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ขอร้องนะพี่ ข้าเพิ่งออกมาทำงานได้ไม่นาน นี่ท่านจะให้ข้าไปตายเองไม่ใช่หรือไง อีกอย่างพวกเราหลิงจีเก๋อไม่ฆ่าคนดีนะ ใครบอกให้เจ้าไปฆ่าเขาล่ะ ไม่ฆ่าเขาแล้วทำไมล่ะ เข้าใกล้ตัวเขาและได้รับจดหมายลับจากเขา ทองคำห้าพัน ข้าจะมัดจำให้เจ้าก่อน กระโดด ก็ได้ก็ได้ แต่ข้าต้องกลับไปบอกท่านพ่อก่อนนะ ไม่ทันแล้วล่ะ พวกเราต้องรีบไปตามหาเขาที่โรงเตี๊ยม อยู่ใต้เขาเป่ยหมิง ข้าทิ้งจดหมายไว้ ท่านพ่อของเจ้าจะต้องเห็นแน่ๆ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเขาอยู่ที่ไหน <laughs> เพราะข้าก็คือยู่จันเฉิน อะ อะไรนะ ข้าคือ เขามาจากอนาคตหลังสิบปีต่อมา เมื่อสิบปีก่อนข้าหลงเชื่อคนทรยศ ส่งจดหมายลับปลอมเข้าเมืองหลวงทำให้เกิดการปล้นของบูลิม และเอาชีวิตตัวเองมาแขวนไว้ที่เส้นด้าย โชคยังดีที่ข้าได้รับความช่วยเหลือจากพรรคมาร ตอนนี้ข้าได้ใช้วิชาลับกลับมาเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น และทำไมเจ้าไม่ไปหาจดหมายลับด้วยตัวเองล่ะ เห็นได้ชัดว่าเจ้าก็คือเขาเอง อีกไม่นานเจ้าก็ได้มันมาแล้วสิ เพราะข้าไม่เพียงแต่ต้องการจดหมายลับ ข้ายังต้องการช่วยเจ้าด้วย เอ๊ะ ช่วยข้าเหรอ เจ้ารู้ไว้แค่ว่าถ้าหากเจ้าไม่สามารถนำจดหมายลับมาได้ เจ้าจะถูกข้าฆ่าตายเมื่อสิบปีก่อน อะ อะไรนะ แต่ข้าก็ยังไม่เชื่อเจ้าอยู่ดี ที่เจ้าพูดมันไม่มีหลักฐานมันน่าสงสัยเกินไป อย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้ เพราะเจ้าสู้ข้าไม่ได้ เออ ดึงออก นี่คือเงินมัดจำ เมียว ได้เลย กู้เสี่ยวอิน อย่างไรก็ตาม ข้าต้องช่วยเจ้าให้ได้ ถึงแล้วล่ะ อยู่นี่นี่เอง จำเอาไว้นะ ภารกิจของเจ้าคือเอาจดหมายลับมาให้ได้ ภายในสองเดือนนี้ เจ้าต้องทำให้ยู่จานเฉินเชื่อใจเจ้าได้ ขอคิดดูก่อนนะ วันนี้มีเรื่องเยอะแยะมากมายในหัวของข้าน่ะ ข้าช่วยคิดให้แล้วยังไง ข้าเตรียมตัวเสร็จแล้วนะ เอ๊ะเอ๊ะ หนึ่งห้อง ปึ้ง ช่วย ช่วยด้วย นะนายน่ะ ช่วยข้าด้วย ฮึ ฟึบ ถอยหลัง อะ อะ เจ็บเจ็บ ช่วย ช่วยด้วย หันหลัง หายตัวไป ตามกอด นายอย่าตามไปเลยนะ ปล่อยมือข้าเดี๋ยวนี้นะ ใต้เท้าได้โปรดรับหนูไปเลี้ยงด้วยนะ เจ้ารู้ว่าข้าเป็นใคร เจ้ากำลังสะกดรอยตามข้าอยู่เหรอ เปล่าเปล่า ข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ส่ายหัวอย่างบ้าคลั่ง ท่าน ท่านเป็นนักรบที่โด่งดังมีความซื่อสัตย์ ตั้งแต่เสี่ยวอินได้เห็นท่านในประชุมของพันธมิตรบูลิมเมื่อหลายปีก่อน เสี่ยวอินก็ลืมไม่ได้อีกเลย ครั้งนี้ข้าหลุดพ้นจากพรรคมารก็ถูกตามข้ามาตลอดทาง อืม ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากท่านน่ะ คุกเข่า เอ๊ะ เอ๊ะ บีบ ใครส่งเจ้ามา เจ้าต้องเข้าใจว่าข้าสามารถช่วยเจ้าได้ และก็ฆ่าเจ้าได้เหมือนกัน ข้า ข้าเออ ลนลาน ข้ามาที่นี่ ก็มาพึ่งท่าน เป็นลม ข้ายังไม่ได้ออกแรงเลยสักนิดนี่นะ อึ๊บ พิษกูเหรอ ใช้พลังภายใน พิษกูที่แข็งแกร่งเช่นนี้ มีเพียงพรรคมารเท่านั้นที่สามารถใช้มันได้ หายใจราบรื่น เขย่า พลังภายในครึ่งหนึ่งของข้าก็ยังสกัดกดได้เท่านั้น ไม่สามารถกำจัดมันออกไปได้หมด ล้มลง เอ้า เอ๊ะ เจ้า เจ้า ชีกอ อ้า เอ๊ะ เจ้า เจ้ากล้าฉวยโอกาสตอนที่ข้าไม่มีสติ มาชีกอข้าเหรอ จึง ข้ามาหาเจ้าด้วยความจริงใจ ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะเป็นสัตว์ร้าย สวะความอัปยศของบูลิม ข้าล่วงเกินเจ้าเหรอ ประสาท เมื่อคืนพิษกูของเจ้ากำเริบ ข้าใช้พลังภายในครึ่งหนึ่งถึงสามารถสยบมันได้ หลังจากนั้นไม่มีแรงก็เลยมานอนอยู่ตรงนี้ หยิบขึ้นมา หรือว่าข้าจะเข้าใจเขาผิดไปจริงๆ แต่ข้าจะโดนพิษกูได้ยังไงกันล่ะ สุนัขนี่มันกัดคนในถ้ำจริงๆ เจ้าช่วยตัวเองเถอะ เอ๊ะ เจ้า เจ้าอย่าเพิ่งไปสิ ปล่อยมือ เมื่อคืนนี้เจ้าช่วยข้าไว้จริงๆนะ ไม่งั้นล่ะ เห็นนางใส่เสื้อสกปรกน้ำตาไหลนองเช่นนี้ ข้าจะเห็นรักแรกพบจนตกหลุมรักห้ามใจไม่ไหวเลย ตึ๊บ ถ้างั้น ในเมื่อท่านช่วยข้าไว้อีกครั้ง นี่ครั้งที่สองแล้วนะ ท่านก็เป็นผู้มีพระคุณของข้าแล้วสิ นับจากวันนี้เป็นต้นไป ข้าจะต้องอยู่กับท่าน ฝันไปเถอะ ไม่สนใจ ชิ ประตู ห้ามออกไปไหนนะ หน้าต่าง เพดาน นี่เจ้าจะทำอะไร ท่านเป็นประมุขบูลิม ท่านไม่ต้องการให้ใครปฏิบัติได้ยังไง ข้าทำได้ทุกอย่าง บริการน้ำชา เทน้ำ ซื้อกับข้าวทำอาหาร หากท่านไม่พอใจ ข้ายังร้องเพลงให้ท่านฟังก็ได้ เจ้าจะหยุดพูดได้หรือยัง ข้าไม่ได้อยากหาเมียสักหน่อย สะบัด เอ๊ะ อะไรของเขานะ ท่านเป็นภารกิจแรกของข้า ข้าต้องไปกับท่าน จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ห้าพันตำลึงของข้าเนี่ย เจ้า เจ้าอย่าร้องไห้สิ <laughs> งั้นเจ้าพูดมาสิ ทำยังไงเจ้าถึงจะไม่ร้องไห้ ท่านช่วยข้าไว้ตั้งสองครั้ง เสี่ยวอินก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนได้ มีเพียงขอบคุณด้วยร่างกาย เออ ไม่ได้ แล้วเราจะนอนด้วยกันคืนหนึ่งได้ยังไง ทำไมเจ้าถึงไม่รับผิดชอบล่ะ ถึงแม้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แต่ถ้าพูดไปใครจะเชื่อฮึ ข้าไม่สนหรอกนะ ข้าจะตามท่านไปด้วย ไม่เคยเห็นใครหน้าด้านขนาดนี้มาก่อน ช่างเหอะ หากเจ้ายืนกรานที่จะทำเช่นนั้น ข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์ ต่อไปนี้เจ้ากับข้าจะเป็นอาจารย์กับศิษย์กัน <laughs> ท่านพูดจริงๆเหรอ จริงสิ ลูกศิษย์คารวะท่านอาจารย์ จากไปอย่างไว อาจารย์เราจะไปไหนกันเหรอ เมืองฉางอัน อาจารย์ม้าของข้าล่ะ ร่างกายของเจ้าอ่อนแอ วิ่งสักหน่อยทุกวันจะเพิ่มพลังสมรรถภาพร่างกายของเจ้า รีบตามมาเถอะศิษย์รักของข้า จากไป เอ๊ะ ไอสัตว์ร้าย เย็นสบาย ยู่จานเฉิน หยุดนะ แล้วข้าด้วย บัดซบเอ้ย เหนื่อยจริงๆ ภารกิจเป็นอย่างไรบ้างล่ะ เป็นพระเจ้าแท้ๆเลย ข้าไม่ควรไปรับปากเจ้าเลย แล้วก็เจ้าเป็นคนวางพิษให้ข้าใช่ไหม หากไม่วางพิษกับเจ้า เขาไม่มีทางเชื่อเจ้า และเจ้าก็ไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับเขานะสิ งั้นวิธีของเจ้าก็รุนแรงเกินไป เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะตายจริงๆเหรอ เจ้าไม่ต้องห่วงไป เขาไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ เจ้าเป็นคนพูดจนหมดแล้ว ชิ มีคนมา ข้าจะติดตามเจ้าตลอดเวลา ถ้ามีอันตราย ข้าจะต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเจ้าแน่ๆ หายไปแล้ว ไปไหนแล้วทำไมเดินไวจัง หยุด รับไว้ พักผ่อนพอแล้ว ดื่มน้ำแล้วขึ้นม้าเถอะ นับว่าเจ้ายังมีมนุษยธรรมอยู่บ้าง ตื่นเต้น ขี่ม้าครั้งแรก พร้อมแล้วใช่ไหม ไปกันเถอะ ข้าพร้อมแล้วล่ะ งั้นไปกันเถอะ โย่ อะท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ท่านไม่ขี่ม้าด้วยกันเหรอ สู้ๆนะ อ้าวแหวะ ยู่จันเฉิน เจ้ามันบ้าไปแล้วจริงๆ ร่างกายของเจ้าต่อไปต้องเจอกับการออกกำลังกายเยอะหน่อยนะ แค่เดินทางแค่นี้ก็รับไม่ไหวแล้ว แปะแปะ ก็นี่มันเป็นการขี่ม้าครั้งแรกของข้านี่นะ โรงเตี๊ยม เอ๊ะ อาจารย์ ข้าอยากกินปลาน่ะ ทางที่ดีควรให้มันนึ่งนะ ตุ๋นก็ได้ ข้าไม่เลือกหรอก บะหมี่สองถ้วย เออ งับงับเท่าแก่เพิ่มไข่อีกสอง เจ้าเป็นหมูหรือยังไง ขอบคุณค่ะ เจ้ากินเยอะขนาดนั้นน่ะไม่มีทางฝึกวรยุทธ์ได้หรอกนะ ข้าจะแบ่งเบาภาระให้เจ้าเอง เคี้ยว เออ ทำไมข้าต้องรับงานนี้ด้วยนะ ก่อนหน้านี้ข้าไม่ได้ถามรายละเอียดเจ้าว่าทำไมเจ้าถึงได้อยากออกไปจากพรรคมาร ดูถ้าเขาคงยังไม่เชื่อคำพูดหลอกลวงของข้าทั้งหมดสินะ แปะ เข้าการแสดงภายในหนึ่งวินาที พรรคมารไร้คุณธรรม ให้พวกข้าทำเรื่องชั่วๆ กัดฟัน เสี่ยวอินไม่อยากเป็นคนเลวจึงแอบหนีออกมา ประมุขพรรคมารโกรธมากจึงออกคำสั่งไล่ข้าออกไป นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม อาจารย์ ท่านเป็นที่พึ่งสุดท้ายของข้าแล้วนะ <laughs> เจ้าไปหลอกผีดีกว่า การเดินทางไปเมืองฉางอันนี้ยังอีกยาวไกล พวกเราควรไปซื้อของมาให้มากขึ้น เดินทางไปเจียงหูไม่ต้องการของหนักมาก จะต้องเตรียมของอะไรอีกกันเล่า นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เมื่อก่อนมีแค่ตัวเจ้าคนเดียว ตอนนี้เจ้าก็มีข้าเป็นศิษย์ ไม่ต้องห่วง มีอะไรให้ข้าช่วยเอามาให้ เจ้าจะแบกของวิ่งด้วยเหรอ เออ ก็เรามีม้านี่นะ สามารถวางของไว้ที่หลังม้าได้ ลูบลูบ ม้าของข้าไม่ขนส่งสิ่งของหรอกนะ ของที่ข้าซื้อข้าจะรับผิดชอบเอง ท่านพอใจหรือยัง ท่านอาจารย์ คึกคัก ท่านอาจารย์ พวกเราไม่ไปอะการเต้นรำงู แม่นางฉลาดและกล้าหาญจริงๆ ใช่ใช่ใช่ คงไม่ใช่นางใช่ไหม เก่งมาก นางดีมากด้วย ว่าแล้วเชียว <laughs> อาจารย์ท่านดูนี่สิ ระวัง อะ จุบ งูตัวนี้กัดคนแล้วไม่เป็นไรมันไม่มีพิษ งูพิษนี่นะ งูพิษเหรอ เออ ขมวดคิ้ว ไม่กล้าเงยหน้า ดูดออก ปล่อย ข้าคือว่า เจ้ายังรู้จักกลัวอีกเหรอ หันหลัง ขอโทษที่ข้าขี้เล่นไปหน่อย เฮ้ยเจ้าจะไปไหนไม่ได้ข้างูของข้าทิ้งแล้วจะไปแบบนี้เหรอ เจ้าต้องการอะไร เจ้าฆ่างูของข้าแล้วจะต้องชดใช้ เฮ้อ เท่าไหร่ว่ามา ห้าสิบตำลึงเออไม่สิแปดสิบตำลึงต่างหาก ตั๋วเงิน เป็นงูพิษก็อย่าปล่อยมันออกมาจะดีกว่า เดินตามไปอย่างเงียบๆ คนนี้จะให้คนเต้นรำกับงูพิษได้อย่างไรกัน นั่นสินี่นำมาทำร้ายคนเหรอไปกันเถอะไม่อยากดูการแสดงรำงูของเขาอีกแล้วล่ะ แต่ อาจารย์ข้าเวียนหัวจังเลยเนี่ย พยุงตัว เจ้าเป็นอะไรอีกล่ะ ฮะ